โอเคครับผมก็กลับมาอยู่ เอ้ยไม่ใช่ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกมอะไรไม่รู้นะครับ เกมยิงปืนนะครับ ก็เห็นมันขึ้นนะครับ ก็เลยลองเข้ามาเล่นดูนะครับ ในเกม Roblox นะครับ วันนี้เราก็จะมาแบบลากหัวคมๆนะครับวันนี้ภาพแบบสมจริงมากเลยนะครับ ลื่นมากนะครับ แต่ทีมเราโหดเกินไง เราแบบไม่เห็นศัตรูเลยอ่ะ นี่ไงเก็บสองครับ อืม ธรรมดา ธรรมดาครับ คนโหด เขาก็จะประมาณนี้อยู่แล้ว โอ้โห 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 นี่ครับ ไม่ลาดนะ ไม่ลาด ฝีมือ ฝีมือนะครับ ฝีมือล้วนๆ นี่เป็นไงล่ะ โอ้โห โคตรตึง โคตร อันนี้เลยอ่ะ อันตรายอ่ะ ใคร ใครเจอผมอ่ะ ก็นั่นแหละ
Okay.
มีร่วงกับร่วงอ่ะ เออ ดูอะ ดูเอาอะ ดูเอาเกือบท้าย ถ้า ถ้ามันไม่มี เอ้ย ถ้าแม็กไม่หมดก่อนนะ นี่ไง ร่วงไปหนึ่ง headshot headshot นะครับ โอ้โห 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 เยอะจ้า อ้าว what the fuck ก็นั่นนะครับ เจอแล้วครับศัตรู ไม่ไหวกับผม นี่ไม่ไหวกับผมแค่นั้นแหละ ไม่ไหว เขาไม่ไหวกับผมไง อืม ก็ธรรมดาคนตึงคนโหดอันดับหนึ่งในเกมนี้ ไม่มีใครสู้ผมได้ เป็นไง เป็นไง เก็บทีละตัว เก็บทีละลายอ่ะ อุ๊ย ได้ ไอ้แม็กก็อต เอ็กเอ็ก นี่ใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ แป๊บนึงนะ โอเค เราได้ เอ เค มาแล้วนะฮะ เอ เค ปืนแรงด้วยนะฮะ บอกเลย โห ดีด ดีด สมจริงจัดอะ โคตรสมจริงอะ ดูท่าถือปืนดิทุกคน โอ้โห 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 โคตรแรง โคตรแรง หุย แม็กหมด แป๊บนึง แป๊บนึง ฮึบ กระโดดยิงนะครับ กระโดดยิง นี่ครับ เก็บสอง นี่ไง เป็นไง เก็บสองนะครับ อุ้ย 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 ไอเหลือง ไอเหลือง เป็นไง ไอเหลือง โดนไปดี ไม่ต้องใช้ skill นะครับ เกมนี้ แต่ก็ใช้หน่อย เดี๋ยวตุยนะครับ โอ้โห ชนะอีกแล้ว ชนะอีกแล้ว มันตึงเกิน ไอชายคนนี้ อุ้ย ฮึบ ฮึบ โดนยิง ฮึบ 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 อาจจะลายตาครับ จังหวะนี้ เพราะว่ากำลังตึง นี่ ตุยไปแล้ว ตุยไปแล้วหนึ่ง ตุยไปแล้วหนึ่ง ไม่ ไม่ ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก เพื่อความหล่อเท่แค่นั้นแหละ อุ้ย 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 เจ็บนะ มาดิ ออกมาดิ เบคอน เบคอนยัง โอ๊ย เราต้องไปยิงใกล้ๆนะครับ เอ เค ยิง โอ้ย อุ้ย อุ้ย มาจากไหน เอ็งมาจากไหน เอ็งมาจากไหน กลับไปเลย headshot นะครับ เฮ้ย อุ้ย มาดิ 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 โอ้โห เก็บสอง เก็บสองนะครับ อุ้ย โอ้โห สุดจัดอะ สุดจัดนะครับทุกคน โอ้ย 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 มันยิงในโปรเทค โอ้ ไม่ไหวเลยนะนี่ อย่างงี้ นี่ไง นี่ไง ก็ ก็เกือบล่วงหมดอะ เออ หลบ ปั๊บ ล่วง โห โอ้โห ห้าคิวแล้ว ห้าคิวแล้ว โอ้ย เฮ้ย สองตัว สองตัว ฟรี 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 อุ้ย อุ้ย เวลสาม เวลสี่แล้ว เวลสี่แล้ว โอ้ เล่นตั้งแต่เวลหนึ่งอ่ะ ทุกคน แมนเกิน ดู ดูเอา ดูเอา นี่นะครับ เกมแรกของ ของอะไรไม่รู้ก็เข้ามาเล่นเลย ก็ไม่รู้อ่ะ ก็เดาๆไปแล้วอ่ะ แบบเห็นแมปก็เข้ามาเล่นเลยอ่ะ ทุกคนคิดดูเอา โห ก็เล่นมันได้ขนาดนี้ก็ไม่ได้อ่อนนั้นดอยอะไรหรอก มาไหนลองทดทดลองปืนนี้หน่อยละกันเนาะ อาจจะดี โอ้โห รัวจัดอะ รัวจัดอะ วาย มันมาว่ะ มันมาว่ะ เอา ออกมาแล้วเข้า อันนี้ไม่ได้ โอ้โห โอ้โห เยอะจัด เยอะจัด อืม headshot headshot เอาตายสองนะครับ ไม่ได้หวั่นเกรงอะไรหรอก ไม่มีใครไหว ไม่มีใครไหวกับผม แค่นั้นแหละ บอกเลย Headshot headshot ไปครับ headshot ไปครับ เอ้ย ชาแม็กก่อน ใจเย็นพ่อหนุ่ม ไอ้แม็กก็อตนี่อ่ะ โอเคนะครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ ก็คลิปก็มีแค่นี้แหละ ลองมาอัดเล่นๆเฉยๆ ก็ใครชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ ก็ถ้าว่างเดี๋ยวก็จะมาอัดคลิปให้ดูใหม่นะครับ ไปละ บ๊ายบาย จูบุจูบุ